อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่า Xin chào เพราะว่าอยากจะพามาร้านอาหารเวียดนามร้านนี้ชื่อว่า AN COM AN CA นั่นแปลว่ากินข้าวกินปลา อยู่ซอยสาทรหนึ่งหรือซอยงามดูพลีติดกับโรงแรมมาเลเซีย ขอบอกเลยว่าที่นี่บรรยากาศไม่ว่าจะเป็นในสวนหรือจะเป็น indoor นะคะ เลิศหมด เรามาพูดคุยกับถึงสองท่านด้วยกัน ท่านแรกเชฟลอยนะคะ Xin chào ค่ะ
สวัสดีครับคุณลีครับ
อีกท่านหนึ่งนะคะ Marketing Manager คุณนิชาภาจิวากานนท์แก้มจ๋าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
AN COM AN CA กินข้าวกินปลาของเรา เลิศพิเศษเสน่ห์อยู่ตรงไหนจ๊ะ
ของเราเป็นร้านอาหารเวียดนามที่มีการนำมาปรับปรุงให้เข้ากับรสชาติที่คนไทยคุ้นเคย
ค่ะ
โดยเราก็ไม่ได้ทิ้งความ
ค่ะ
original ของเวียดนามไปค่ะ
ค่ะ
มีทั้งโซน garden นะคะ แล้วก็จะมีโซนชั้น
ค่ะ
หนึ่ง และชั้น สอง ค่ะ
เฝอเป็นยังไงจ๊ะแก้มเล่าให้เราฟังสิ
ได้ค่ะ อันนี้เป็นตัวเฝอเนื้อวากิวนะคะใช้เนื้อวากิวที่คัดสรรพิเศษไม่มีความเหนียวเลยนะคะ
จ้า
แล้วก็ตัวซุปอาจจะมีความใสนะคะไม่ข้นจนเกินไปทานแล้วคล่องคอหอมกลิ่นเนื้อมาก
ค่ะอืม ค่ะ
ตัวเส้นของเรานะคะ ก็จะมีความเหนียวนุ่มหนึบกำลังดีด้วยค่ะ
ค่ะ เชฟลอย how special of your กุ้งพันอ้อยจ๊ะ
So the special here, you know, like um, when we eat เนื้อแบบนุ่มนิ่ม
อ่า ใช้กุ้งดีมาก นุ่มนิ่มเลยนะคะทานเคียงข้างกับอะไรคะ
ใช่ครับ ครับผม Uh, we wrap with some uh, vegetable แล้วก็
อืม
dip with the dipping sauce ครับ
อ่า next menu จ้า
The special of แหนมเนือง at AN COM AN CA, so we have the six different topping.
แหนมเนืองอันนี้ต้องบอกเลยว่าหมักอย่างดี
Pork
แล้วใช้ไหล่ของหมูเลย ที่สำคัญที่สุดอยู่น้ำจิ้มไม่มีถั่ว
แหนมเนือง
มาอันนี้กันหน่อยบันแบว How special คะเชฟลอย
Uh, so ขนมถ้วยนึ่ง here we have the แป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้งข้าวเหนียว
ค่ะ ค่ะ
So and then we mix them and then we นึ่ง
ค่ะ
Topping we have the กุ้ง like the shrimp and then the with pork we stir fry it and put it on on top
อ่า ค่ะ อืม
and then we put the fried shallot.
มาของหวานกันหน่อยสิจ๊ะ
In Vietnam we call flan, which is bánh flan egg custard in Thai.
ค่ะ ค่ะ
We use the vanilla bean that imported the fragrance หอม
หอมมาก
มาก
อืม มาถึงเครื่องดื่มกันหน่อยสิจ๊ะ อันนี้ค่ะ
อันนี้จะเป็น Signature Coffee นะคะ จะเป็นตัวกาแฟไข่ที่เอาไข่แดงอะค่ะทำให้มันเป็นตัวครีมขึ้นมาค่ะทานกาแฟเข้าไปเลย
ค่ะ โอ้ ค่ะ
เสร็จปุ๊บเราก็จะบีบตัวส้ม เปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆ ช่องทางการสำรองที่นั่งนะคะ ผ่านทาง Instagram ของ AN COM AN CA ได้เลยค่ะ ตอนนี้เรามีสาขาที่ สอง ด้วยนะคะ อยู่ที่เซ็นทรัลชิดลมค่ะยังไงเรียนเชิญทุกท่านเข้ามาใช้บริการนะคะ
ค่ะ หรีดขอการันตีให้ AN COM AN CA กินข้าวกินปลาเป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน อันเกิมอันกา ตั้งอยู่ที่สาทรซอยหนึ่งหรือซอยงามดูพลี ร้านอยู่ติดกับโรงแรมมาเลเซีย ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้าน อันเกิมอันกา คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ